โห ปีนี้ TOTAL แจกเพชร สวัสดีค่ะ เชอรี่นะคะ วันนี้เชอรี่อยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมงาน Idol Fight Season สี่ สนุกสุดเหวี่ยงไปกับ สอง วัน สิบห้า คู่ชก รวมพลคู่มวยคนดังจากทุกแพลตฟอร์ม มากกว่า แปดสิบ ล้านผู้ติดตามนะคะ
สวัสดีค่ะ นกนะคะ จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้แล้วนะคะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ บอกได้เลยว่าปีนี้เนี่ย TOTAL ของเราเนี่ยจัดหนักจัดเต็มแน่นอน
มาเจอกันได้ที่ Beat Active b i t e c h บางนา สำหรับผู้ที่ชนะการแข่งขันนะคะ TOTAL มีแจกรางวัล จี้ทองฝังเพชร Limited Edition สุดๆ
มูลค่ากว่า ห้าแสน บาทเลย ยังไม่หมดนะคะสำหรับผู้ร่วมกิจกรรมเนาะมาร่วมสนุกกับบูธเราเนี่ย
TOTAL จะมีแจกรางวัล จี้เงินฝังเพชร TOTAL สุด Limited Edition จำนวน แปด รางวัล หาซื้อที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะ มาร่วมเป็นกำลังใจและมาเชียร์คนที่คุณชื่นชอบกันนะคะ
แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
Idol Fight ซีซั่น สี่ สนับสนุนโดย TOTAL แมนลี่ และราชาบ็อกซิ่ง รวมคู่มวยคนดังทุกแพลตฟอร์ม มากกว่า แปดสิบ ล้านผู้ติดตาม งานอีเวนต์ของคนออนไลน์ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เดือดแน่นอน จัดโดย มายเมทเนท เบล ขอบสนาม และ Original Studio